นะครับวิธีลัดนะครับคือเนื่องจากว่า ตัวเลขที่เขาออกแบบโจทย์ข้อนี้มาเนี่ยมันมีความเหมาะสมที่จะใช้วิธีลัดได้นะครับนะ มันไม่ใช่ทุกข้อที่จะมาใช้วิธีลัดได้นะลองมาสังเกตก่อน ประโยคนี้ครับ สมมุติเรามองว่าคนกลุ่มนี้คือทีม A นะ เรามองว่าคนกลุ่มนี้คือ ทีม A ถ้าเปรียบเป็นท่อน้ำก็เหมือนกับเป็นท่อน้ำ A ซึ่งเป็นท่อน้ำเข้า นะครับนะ จะเปิดน้ำให้เต็มถังจะเปิดน้ำ ให้เต็มสระได้ใน ให้เต็มสระขนาดใหญ่ได้ใน4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะแทนที่จะเป็น4 วันอะไรเงี้ยนะครับเปรียบเทียบกับเรื่องท่อน้ำนะ ทีม A หรือว่าเป็นท่อ A นะเป็นท่อนำน้ำเข้านะครับ นะ จะเปิดน้ำเต็มสระได้ใน4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มองตรงนี้ ว่าเป็นทีม B นะครับนะมองตรงนี้เป็นทีม B นะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นท่อน้ำท่อ B เป็นท่อน้ำเข้าเหมือนกัน นะครับ แล้วถ้าเปิดท่อน้ำนี้นะครับเปิดท่อ B นี้นะครับ มันจะนำน้ำเข้าให้เต็มสระได้ในแทนที่เป็น12 วันนะก็อาจจะมองว่าเป็น12 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ นะครับ แล้วเด็กๆลองมองตัวเลขตรงนี้ มองตัวเลขตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันเหมือนกับเป็นการเอาทีม A กับทีม B มาช่วยกันป่ะ ถ้าเอาทีม A กับทีม B มาช่วยกันเนี่ยเราจะมีผู้ใหญ่21คนไหม ดูออกป่ะถ้าเอาทีม A กับทีม B มาช่วยกันมันจะกลายเป็นมีผู้ใหญ่21คน ใช่ป่ะ15บวก6จะเท่ากับ21นะ แล้วก็ เด็กนะครับ18บวก5ก็จะมีเด็ก23เห็นไหมครับ มันเหมือนกับเอาทีม A กับทีม B มาช่วยกันทำงาน พอดูออกยัง มันก็เหมือนกับเป็นการเปิดท่อน้ำ2ท่อใช่ปะเปิดท่อน้ำเข้า2ท่อ นะครับ นะ ตรงเนี้ย ก็คือทีม A กับทีม B มาช่วยกันทำงานนั่นเอง ทีม A กับทีม B ช่วยกัน เรามองเป็นแบบนั้นละ ก็เหมือนกับเป็นการเปิด ท่อ A ท่อ B ช่วยกัน เมื่อเป็นท่อชนิดเดียวกันสูตรที่ใช้ นะสูตรที่ใช้มันก็จะเป็น จะใช้เวลาเท่ากับ ผลคูณเวลา หารด้วย ผลบวกของเวลา ผลคูณเวลาก็4วันคูณ12วัน4คูณ12หารด้วยผลบวกของเวลา4บวก12นะหน่วยก็จะเป็นวันนะครับ ก็จะเป็น48หารด้วย16นะครับ ก็จะเท่ากับ3วันถ้าวิธีลัด แต่ถ้าตัวเลขมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่ว่า ถ้าตัวเลขมันไม่ใช่เหมือนกับเอา2กลุ่มมารวมกันเนี่ย มันจะมาใช้วิธีลัดมันก็ใช้ไม่ได้ นะครับตามปกติแล้วเราก็มักจะไม่เจอหรอก นะครับแต่ถ้าเจอ ก็ แนวโน้มสูงเหมือนกันนะที่จะได้เจอแบบนี้ นะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของ โรงเรียนกวดวิชาเหมือนกัน นะครับเพราะว่า เขารู้ว่าเขาไม่มีเวลาสอนหลักการที่แท้จริงให้กับเด็กๆเนี่ย การสอนหลักการที่แท้จริงมันใช้เวลา นาน แล้วเด็กส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะ ก็ไม่ค่อยมีความพยายามที่จะรับรู้อะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเขาต้องออกข้อสอบแบบนี้เขาต้องออกให้มันได้เปรียบ นะเมื่อคนที่ออกข้อสอบ กับคนที่ไปสอน มันเป็นคนคนเดียวกันอย่างเงี้ยงั้นเขาก็จะใช้วิธีแบบนี้ทำให้มันเกิดความได้เปรียบ กับคนที่ไปเรียน งั้นพอเขาออกให้มันเป็นแบบนี้ปั๊บเขาสามารถที่จะสอนลูกศิษย์เขาโดยใช้แค่นี้ ก็ได้คะแนน แต่ลูกศิษย์ของเขาก็จะไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลักการจริงๆมันคืออะไรคิดยังไง ทำจริงๆเป็นยังไงไม่รู้ อันนี้ครูไม่ได้หมายถึงที่จังหวัดเรานะครับ อันนี้พูดจริงๆไม่ได้หมายถึงที่จังหวัดเรา นะนู่นนะในกรุงเทพนู่นแหละที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันก็ ขยายตัวต่อมาจนมาเป็นกับต่างจังหวัดเข้าไปด้วย นะครับ นะเพราะข้อสอบที่ออกบางทีมันก็ ลอกๆกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้อง พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย <laughs> นะรู้วิธีก็ดีไป นะครับ นั่นก็คิดให้เป็นครับถึงเจอแบบนี้แต่ก็สังเกตก่อนที่จะลงมือทำด้วยวิธีตรงดูก่อนเฮ้ยมันใช่แบบที่เอาตัวเลขมารวมกันหรือเปล่าวะ เหมือนจะเป็นทีม A กับทีม B มาช่วยกันหรือเปล่าวะเฮ้ยถ้าใช่อ่ะก็ เอาวิธีนี้ไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่จำนวนคนมันไม่ใช่ เช่น มันเกิดเปลี่ยนจากผู้ใหญ่21เนี่ยเป็นผู้ใหญ่22เนี่ยแค่นี้ก็ไม่ได้แล้ว แค่นี้วิธีนี้มันก็ทำไม่ได้แล้ว เด็กๆก็ต้องทำโดยวิธีตรงๆแล้วครับ เท่านั้นแหละ เข้าใจตรงที่ครูพูดไหมครับ ข้าวหอมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
วิธีลัดมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกข้อนะขึ้นอยู่ความเหมาะสมของตัวเลขที่เขาออกแบบมาด้วยนะ